อ่าโอเค สวัสดีพี่ๆทุกท่าน สวัสดีนักลงทุนทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Morning เอฟ เอ็กซ์ นะครับ ติดตามสถานการณ์ทองคำและ สินทรัพย์คู่เงินทุกๆเช้านะครับ พบกันกับกับผมเช่นเคยครับ สิชน Investisia นะครับ โอเคสำหรับวันนี้เดี๋ยวเรามา กระชับกระชับนะครับ ติดตามทิศทางของราคาทองคำประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ว่าเรา นักลงทุนเนี่ยควรที่จะมองไปในทิศทางทางไหน ทองคำเมื่อวานมีการยกตัวขึ้นมาเรื่อยๆ จนถึงแนวรับสำคัญ สองพันสามสิบ เนี่ยก็มีอาการออกอาการอยู่เหมือนกัน นักลงทุนเราจะ buy เลยหรือว่าจะย่อ sell หรือจะยังไงเนี่ย เดี๋ยวเรามา หาคำตอบภายในคลิปนี้แล้วกันนะครับ โอเค ตอนนี้ราคาปัจจุบันเนี่ยได้ หลังจากเมื่อคืนนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปดู สี่ ชั่วโมงก่อน ไปดู สี่ ชั่วโมงก่อนนะครับ เมื่อวานเนี่ยราคาทองคำเนี่ย ได้ยกตัวขึ้นมาเรื่อยๆนะ พี่ๆนักลงทุน อาจจะสังเกตดูคือเนี่ยทำ high ทำ low ทำ high ทำ low เนี่ย ยกตัวขึ้นมาได้ แล้วก็มามีอาการอยู่ที่ประมาณสัก สองศูนย์ สองเก้า สองศูนย์สามศูนย์ โดยประมาณนะครับ เดี๋ยวไปดู หนึ่ง ชั่วโมงนะ ตอนนี้ ถ้าในโครงสร้าง หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ย อาจจะยังไม่ได้เป็นการเสียโครงสร้างของราคา แต่เราสามารถที่จะย่อยลงไปใน time frame เอ็ม สิบห้า นาทีดู นะครับ ณ ตอนนี้นะสำหรับคนที่ ไม่ได้ sell เมื่อคืน แล้วเล็ง sell มาตั้งแต่ทั้งวันเนี่ย แล้วยังไม่มีจังหวะที่จะต้อง sell เลยเนี่ย ตอนนี้ถือว่าเป็นราคาที่น่าสนใจนะครับ ตอนนี้ราคา ขึ้นมา อ่า ถูกไหม แล้วมีการ เบรกโครงสร้างของตัวเองใน สิบห้า นาที จังหวะเนี้ย ที่เขาขึ้นไป retest รอบแรกเนี่ย เราสามารถที่จะหาจังหวะ sell ลงมา มาเก็บสั้นๆก่อนก็ได้ พี่ๆนักลงทุน เอาสักประมาณ สองศูนย์สอง สองศูนย์สองศูนย์ เนี่ย เอา low เดิมเนี่ย เป็นจุดเก็บกำไรในระยะสั้นก่อน เพราะว่ายังไม่อยากให้ถือ เหตุผลเพราะเมื่อวานเนี่ยราคาทองคำเนี่ย มันยกตัวขึ้นมาเรื่อยๆ ยกตัวขึ้นมาเรื่อยๆ ยกตัวขึ้นมาเรื่อยๆ เราคิดอย่างนี้พี่ๆ character ของเขาเนี่ย ในเมื่อเขายกตัวขึ้นมาขนาดเนี้ย มาถึงโซนปุ๊บใจฉันกลับตัวเลยเหรอ เฮ้ย สีชน เกรงใจผมหน่อย เนื้อออกไหม เนี่ย ตอนเนี้ย ราคาที่น่าสนใจเนี่ย จริงๆผมเล็งโซนนี้ไว้นะ ที่จังหวะที่เขาย่อขึ้นมา retest เนี่ย กะว่าจะ sell ลงไป แต่ ถ้าไปดู ห้า นาที เราจะเห็นว่า พี่แกเนี่ย ขึ้นมาแบบแท่งตันๆแบบเนี้ย โอกาสโซนเนี้ยอาจจะเอาไม่อยู่นะ เดี๋ยวผมดู pattern harmonic ประกอบหน่อย อืม เอาสั้นๆได้ไหม พี่ๆ อ่ะ ผมใช้เทคนิค การเทรดระบบ เอส เอ็ม ซี นะครับ บวกกับ Harmonic Pattern นะ อันนี้ต้องพี่ๆท่านไหนที่มี E-Book แล้วจะจะรู้มือกันดี ว่าว่าเราเทรดสไตล์แบบไหนนะครับ จุดเข้าจุดออกชัดเจนนะครับ อ่า retracement แปดสิบแปดจุดหก เฮ้ย ตรงนี้เข้าได้นะ ขออนุญาต กดก่อน <laughs> โอ้ย ไปแล้ว ไม่ทันนะพี่ๆ อ่าไม่เป็นไร ตรงนี้ถ้าเกิดโซนนี้เอาไม่อยู่นะ เดี๋ยวเรามาโซมารอโซนด้านบน สองศูนย์สองเก้า อ่ะ เดี๋ยว ไปดู ดี เอ็กซ์ วาย นิดนึง เทรดทองต้องดู ยู เอส ดอลลาร์ประกอบนะครับ อุ้ย นี่เห็นไหม เมื่อวานราคามันมาอย่างนี้ ดี เอ็กซ์ วาย เนี่ย ผมไลฟ์ไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะว่า ถ้าเกิดเขา ปิดต่ำกว่าราคานี้ได้ เอา หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ ตอนเนี้ย ผมยังไม่ถือว่าปิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ คำว่าปิดเนี่ย ให้ดูลักษณะประมาณนี้ ขอแท่ง หนึ่ง ชั่วโมงแบบ ตันๆนะครับ อ่า เปลี่ยนสีให้ สีแดง นี่ประมาณนี้ ถ้าปิดผ่านตรงนี้ได้ ทองคำขึ้นต่อนะ พี่พี่ อ่า ประมาณนี้นะ ดี เอ็กซ์ วาย ตอนนี้กำลังย่อตัวลงมาแล้ว ดูก่อน ดูอาการเขาก่อน รอให้สักประมาณสัก สิบโมงก่อนก็ได้ ค่อยว่ากัน รอให้ปิดแท่งตรงนี้ก่อน เพราะว่าเปิดแท่งมาใหม่เนี่ย รู้สึกว่าจะเป็นมีแรงเทขายเข้ามาอีกรอบหนึ่งแล้ว รอสัก สิบโมง แล้วเรา เราค่อยมาดูอีกแท่งหนึ่งว่าเขาสามารถย่อลงมาแล้วสามารถปิดตรงนี้ได้หรือเปล่า ถ้าปิดได้ปุ๊บ ทองคำก็จะขึ้นไปอีกรอบหนึ่ง นะครับ ถามว่าขึ้นถึงไหน ก็ แนวเดิมเขานี่แหละ เอาใกล้ๆก่อนเนี่ย เนี่ยนะ ตรงเนี้ย สิบห้า นาทีเนี่ย เนี่ย ถ้าเล่นสั้นๆ คนที่เก็บสั้นๆเนี่ย อาจจะต้องพิจารณาแล้วว่า เต็งเทรดเนี่ยสั้นขนาดไหนนะครับ แต่สำหรับผมเนี่ย โซนเนี้ยผมอาจจะยังไม่ขอรับของแล้วกัน ผมจะขออนุญาตยกเลิกตรงนี้ไปนะ ค่อนข้างที่จะต่อรองราคาอยู่เหมือนกัน เราต้องหาจุดที่เรา มั่นใจจริงๆอ่ะคุณพี่ ตรงนี้อาจจะเขาทำ liquidity ทิ้งไว้ อ่า เขาเทสไว้แล้วนะ แสดงว่า ราคาโซนเนี้ย เอาได้ อย่างนี้นะ โอ้ย ผมก็ มีปัญหากับเครื่องมือตลอดเลยนะ โอเค ภาพนี้ภาพนี้ เพราะราคาเนี่ยสังเกตไหมราคาเวลาเขาขึ้นมาเนี่ยเขาขึ้นมาแบบ มีแรงอย่างเงี้ยมีแรงอย่างเงี้ยมีแรงอย่างเงี้ยคือ เราไม่จำเป็นที่เราจะต้องไปรับมีดก็ได้ สมมติ พี่บอกว่า อ่ามันชนโซนแล้วเนี่ย เรารอให้เขาเสียโครงสร้างนิดนึงก่อนก็ได้ครับเนี่ยแบบเนี้ย แล้วเราค่อย sell ก็ยังทันนะ สำหรับ เข้าแบบ confirm นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเข้าแบบเสี่ยงหรือ risk entry เนี่ยอาจจะต้องเข้าแล้ว ข้อดีก็ได้ของเลยข้อเสียคืออาจจะโดน ขึ้นไปกิน เอส แอล ก่อนแล้วค่อยลง แต่ข้อเสียของคนเข้าแบบ confirm อาจจะตกรถ ไม่ได้ราคาที่สวยอะไรประมาณนี้ก็แล้วแต่จริตของพี่ๆแล้วกันนะครับ ทองคำก็จะมีประมาณนี้ ทีนี้ ถ้า เขาเบรกขึ้นต่อล่ะ อืมเราเราดูอีก สถานการณ์หนึ่ง สถานการณ์ผมขอสลับหน้ากราฟไปอีก อันหนึ่งแล้วกัน โอเค สมมติ ปัจจุบันราคามันอยู่ตรงนี้นะฮะ ไฮนี้นะ บังคับเขาอยู่ เราตีกรอบไว้ผมจะให้กรอบเป็นลักษณะประมาณนี้โอ้ยตายแล้วสีแดง แจ๋วเลย อ่าโอเค ถ้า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  เขาสามารถยืนเหนือราคานี้ได้ หนึ่งชั่วโมงนะผมใช้หนึ่งชั่วโมงนะครับ สีเขียว ขออภัยนิดนึงนะพี่ ผมชอบทำกราฟให้มันสวยๆเราจะได้เข้าใจง่ายๆ อ่าสมมติว่า หนึ่งชั่วโมงเขาเนี่ย เขายืนได้ ปิดเขียวตรงนี้ได้นะครับ สมมติเขาขึ้นมาอย่างนี้นะ ฟึบ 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 แล้วยืนได้ เราหาจังหวะ retest แล้ว buy ตามนะครับ อ่า นี่แผนนะ แผนขา buy นะครับ ถามว่าเขาจะไปถึงไหน เดี๋ยวเราไปดู สี่ ชั่วโมงดู อะไรกันครับเนี่ย พอดีสอนไว้ก็ลืมลบนะ <laughs> โอเค ถามว่าถึงไหน สี่ ชั่วโมงเขามี มีจุดบังคับเทรนเขาอยู่ตรงนี้นะ สีแดง จะได้เห็นชัดๆ แล้วกลับไปดู สิบห้า นาที ถ้า ไปเร็วไปไหม เร็วไปไหม ถ้า สิบห้า นาที หนึ่ง ชั่วโมงแท่ง หนึ่ง ชั่วโมงนะ ยืนได้ปุ๊บ เราปรับไป สิบห้า นาทีครับ รอจังหวะ ย่อ แล้วบายขึ้นมา ถึงแนวประมาณนี้ ก่อน สี่หนึ่ง ประมาณนี้ นะครับ ก็จะตรงกับ supply zone ประมาณนี้พอดี อืม อันนี้นะ อันนี้คือแผน buy นะครับ เดี๋ยวแคปไว้นะ สำหรับแผนหน้า sell ทวน โซนเนี้ย ถ้า ห้า นาที ไม่มีอาการให้เราเห็น คือการเสียโครงสร้างลักษณะประมาณเนี้ย เราจะยังไม่เล่น เรามารอโซนบนนะครับ อันนี้คือแผน เอส แอล บนโซนไปเลยนะครับ เอส แอล บนโซนไปเลย ที พี ที่ไหนเอาโลเดิมก่อน นะ ประมาณนี้นะครับ สำหรับทองคำประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe กดแชร์ให้เพื่อนๆ ได้ติดตามราคาทองคำและทุกๆวันนะครับ กับผมเองสีชนจันซิ่ว Investisia ครับผม สำหรับเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันอีกครั้งหนึ่ง สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ